สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนายแพทย์วรงค์ถามถึงเวลาแล้วหรือยังถวายคืนพระราชอำนาจชั่วคราวออกแบบการเมืองใหม่วันที่ 6 ธันวาคมนายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรมแกนนำกลุ่มไทยภักดีอดีตสสจังหวัดพิษณุโลกโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัววรงค์ เดชกิจวิกรมหลังวันที่ 5 ธันวาคมระบุว่า #ถวายคืนพระราชอำนาจชั่วคราวค่ำคืนวันที่ 5 ธันวาคมเป็นภาพที่บ่งบอกชาวโลกว่านี่คือประเทศไทยไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนพวกคบคิดต่างชาติเพื่อล้มล้างเห็นแล้วต้องกลับไปคิดใหม่หลังปี 2475 นับแต่คณะราษฎรปล้นพระราชอำนาจถามว่ามาถึงวันนี้นักการเมืองได้ทุ่มเทเสียสละใช้อำนาจเพื่อประชาชนหรือไม่ในความเป็นจริงนอกจากไม่แล้วกลับเป็นผู้สร้างปัญหาทางการเมืองสร้างความเกลียดชังความแตกแยกโกงบ้านโกงเมืองทำผิดไม่ยอมรับผิดที่สำคัญอำนาจที่ปล้นมาก็ไม่ถึงมือประชาชนเป็นแค่ผ่านมือเสี้ยววินาทีในช่วงเวลาเลือกตั้งเท่านั้นคำอ้างที่บอกว่าความเท่าเทียมก็เป็นคำสวยหรูที่นำมาหลอกลวงประชาชนแม้แต่นักการเมืองเองก็ยังไม่เท่าเทียมส่วนใหญ่อยู่ภายใต้นายทุนที่ครอบงำพรรควันนี้อำนาจที่ปล้นจากพระมหากษัตริย์จึงมากองอยู่ในกลุ่มนายทุนการเมืองและปัญหาประเทศก็เกิดจากนายทุนการเมืองต้องการแย่งชิงอำนาจเพียงแต่มีนายทุนบางกลุ่มมักใหญ่ไฟสูงอยากสถาปนาสาธารณรัฐแทนราชอาณาจักรวันนี้จึงเห็นกันว่านักการเมืองทำอะไรอยู่กลุ่มหนึ่งจ้องล้มล้างสถาบันด้วยการสนับสนุนม็อบ3นิ้วเพื่อการสถาปนาระบอบสาธารณรัฐส่วนอีกกลุ่มก็เน้นร่างรัฐธรรมนูญใหม่เพื่อประโยชน์นักการเมืองและนายทุนพรรคไปสู่ครอบงำประเทศช้าๆทีละคำเราเชื่อว่าที่มาของชนชาติไทยเกิดจากสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นผู้สร้างและประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าสถาบันท่านไม่เคยรังแกเอาเปรียบประชาชนต่างจากนายทุนการเมืองที่เป็นต้นตอของปัญหาถึงเวลาหรือยังที่ประชาชนต้องช่วยกันถวายคืนพระราชอำนาจชั่วคราวเพื่อออกแบบระบบการเมืองใหม่ปลดจากนายทุนการเมืองเพื่อประโยชน์ประชาชนและประชาธิปไตยอย่างแท้จริงจะอยู่กันแบบไหนดี 1. ให้แก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้ระบอบทักษิณกลับมาค่อยๆฮุบประเทศทีละคำ 2. จะยอม3นิ้วสถาปนาสาธารณรัฐให้พี่ล้มล้างสถาบันส่วนน้องจ้องฮุบที่ดินเจ้ามาหากิน 3. ถวายคืนพระราชอำนาจชั่วคราวราชประชาสมาสัยออกแบบการเมืองใหม่ให้ปลอดการครอบงำนายทุนการเมืองไปสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ